ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาสอนเพิ่มยอดถูกใจแล้วก็ติดตามเพจ Facebook กันค่ะ โดยเว็บไซต์ที่เราจะแนะนำนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ มาเข้ามาที่เว็บไซต์ KM Social แล้วนะคะ หากใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะสมัครใช้งาน ก็สามารถกดสมัครใช้งานได้ที่ปุ่มสีเขียวตรงนี้ได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะก็จะมีข้อมูลให้เรากรอกค่ะไม่ว่าจะเป็นชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านแล้วก็กรอกให้ครบถ้วนเลยนะคะ จากนั้นอย่าลืมกดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยค่ะ แล้วก็สามารถกดสมัครใช้งานได้เลยค่ะ หรือถ้าหากใครมีบัญชี Gmail Google นะคะ ก็สามารถล็อกอินผ่านบัญชี Gmail Google ได้เช่นกันค่ะ เมื่อเรามีบัญชีผู้ใช้แล้วนะคะเราก็สามารถลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะก็จะมีแพลตฟอร์มให้เราเลือกใช้บริการมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook IG YouTube TikTok แล้วก็แพลตฟอร์มอื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาใช้แพลตฟอร์ม Facebook กันค่ะ หมวดหมู่นะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มไลค์โพสต์เพิ่มผู้ติดตามโปรไฟล์ เพิ่มไลค์อีโมจิแล้วก็อื่นๆนะคะ วันนี้เราจะมาเพิ่มถูกใจบวกติดตามแฟนเพจกันค่ะ บริการนะคะก็จะมีให้เราเลือกค่ะต่างกันที่ rate ราคาแล้วก็เวลานะคะ ลิงก์นะคะแล้วก็ไปนำลิงก์เพจที่เราจะต้องการเพิ่มยอดถูกใจแล้วก็ผู้ติดตามได้เลยค่ะจำนวนนะคะเราก็สามารถใส่จำนวนได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ วันนี้เราจะใส่ไปที่100นะคะ มันก็จะขึ้นเวลาเฉลี่ยแล้วก็ค่าใช้จ่ายมาให้เราค่ะ จากนั้นกดสั่งซื้อได้เลยค่ะ เมื่อสั่งซื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นหน้าสีเขียวแล้วก็ขึ้นคำว่าได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วค่ะ ต่อไปนะคะใครที่ต้องการดูประวัติการสั่งซื้อไปที่เมนูประวัติการสั่งซื้อได้เลยค่ะ ออเดอร์ที่เราสั่งซื้อนะคะ ก็จะมาขึ้นที่หน้านี้ค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเลขออเดอร์วันที่แล้วก็เวลาที่เราทำการสั่งซื้อนะคะ แล้วก็ลิงก์ตัวนี้ก็อย่าลืมเช็คเพื่อความถูกต้องด้วยค่ะ ไม่งั้นยอดการกดถูกใจบวกติดตามแฟนเพจของเราก็จะไม่เพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ด้านล่างนะคะก็จะเป็นสถานะค่ะ ตอนนี้สถานะขึ้นว่ารอดำเนินการอยู่นะคะ ต่อไปนะคะใครเป็นผู้ใช้งานใหม่ต้องการที่จะเติมเงินสามารถมาที่เมนูเติมเงินได้เลยค่ะ ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นช่องทางสแกน QR Code พร้อมเพย์สามารถสแกนได้ทุกธนาคารเลยค่ะ ช่องทางนี้นะคะ เมื่อเติม500บาทขึ้นไปก็จะได้โบนัส 5%ด้วยค่ะ หรือเราต้องการเติมเงินเท่าไหร่นะคะ เราสามารถใส่ยอดเงินได้เลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นหน้า QR Code แบบนี้เพื่อให้เราสแกนเติมเงินกันเลยนะคะ ช่องทางที่ 2 ค่ะจะเป็นช่องทาง True Money Wallet ค่ะ เราก็สามารถใส่ยอดเงินได้เหมือนเดิมเลยค่ะ มันก็จะมาขึ้นค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแล้วก็ยอดรวมทั้งหมดมาให้เรานะคะ จากนั้นกดเติมเงินได้เลยค่ะ และช่องทางที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นช่องทางคริปโตเคอเรนซีค่ะ สามารถเติมได้ทั้งสกุลเงินไทยแล้วก็ต่างประเทศเลยนะคะ แต่ละช่องทางก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะเติมเงิน แล้วก็อย่าลืมอ่านในทุกๆครั้งก่อนที่จะเติมเงินด้วยนะคะ ต่อไปนะคะใครที่พบปัญหาต้องการติดต่อแอดมินก็สามารถมาที่เมนูติดต่อแอดมินได้เลยค่ะ ก็จะมีหมวดหมู่ของปัญหาให้เราเลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาออเดอร์ล่าช้า ปัญหาการชำระเงินหรือปัญหาอื่นๆก็สามารถเลือกหมวดหมู่ได้เลยค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาค่ะ ใส่เลขออเดอร์ ใส่ข้อความ แล้วก็แนบไฟล์รูปภาพได้ด้วยค่ะ จากนั้นกดส่งตัวได้เลยค่ะ หรือใครที่ต้องการติดต่อผ่านช่องทางไลน์ก็สามารถมาคลิกที่เมนูช่องทางไลน์ตัวนี้ได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะใครที่ต้องการแนะนำเพื่อนก็สามารถมาที่เมนูแนะนำเพื่อนได้เลยค่ะ เรานะคะก็จะทำการคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเพื่อให้เพื่อนมาเข้าใช้งานเว็บไซต์นี้เหมือนกันนะคะ หากเพื่อนกดเข้าใช้งานแล้วก็จะได้ค่าแนะนำถึง 5%เลยค่ะ ต่อไปนะคะเป็นเมนูบริการทั้งหมดค่ะ ใครที่ต้องการดูบริการทั้งหมดก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปก็สามารถมาที่เมนูนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีบริการของหลาย ๆ แพลตฟอร์มให้เราได้เลือกอ่านค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม Facebook TikTok IG แล้วก็แพลตฟอร์มอื่น ๆ นะคะ ยกตัวอย่างเป็นแพลตฟอร์ม Facebook ค่ะ ก็จะมีชื่อบริการให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็เป็นคำสั่งซื้อขั้นต่ำคำสั่งซื้อสูงสุด แล้วก็ด้านหลังสุดนะคะ จะเป็นคำอธิบายของบริการนั้นๆค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีรายละเอียดให้เราได้อ่านก่อนที่จะใช้งานในครั้งถัดไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเราไปดู Facebook กันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ยอดการกดถูกใจอยู่ที่ 197 นะคะ แล้วก็ผู้ติดตามอยู่ที่ 286 ค่ะ เราจะทำการ refresh นะคะ และตอนนี้นะคะ ยอดการกดถูกใจแล้วก็ติดตามเพจขึ้นมาแล้วค่ะ ยอดกดถูกใจขึ้นมาถึง 300 เลยนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามขึ้นมาถึง 388 เลยนะคะ เมื่อกี้เราเพิ่มไปแค่ 100 เองค่ะ หากยอดขึ้นเพิ่มกันไปก็ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็เป็นบริการแถมยอดของเว็บไซต์นั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจใช้งานเว็บไซต์นี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่ด้านล่างวิดีโอเพื่อเข้าใช้งานได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ